รีวิววันนี้ค่ะ แบรนด์ใหม่มาแรงมากๆนะคะ ZD Racing ค่ะ รอบนี้เอารถ Trucky มาให้ดูกันนะคะ มีให้เลือกกันถึง 2 สีเลย ตัวนี้สเกลที่1:8นะคะ ใหญ่มากสะใจมากเลย รุ่นนี้นะคะขอบอกว่าสวยทั้ง 2 สีแน่นอนดุดันมาก มีสีเทาแล้วก็สีแดงแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นมอเตอร์ brushless เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ให้ชุดอลูมาจุกๆแทบทั้งคันแบบนี้เลยสำหรับใครที่สงสัยว่ารถ Trucky มันคืออะไรนะคะ ถ้าถามในความคิดของแม่ค้านะคะ มันก็คือรถที่อยู่กึ่งกลางระหว่างรถบิ๊กฟุตแล้วก็รถ buggy นั่นเอง ถ้าเป็นรถบิ๊กฟุตนะคะ ก็จะเป็นทรงกระบะแบบนี้ไปเลย หรือถ้าเป็น buggy ก็จะเป็นทรงเตี้ยๆไปเลย แต่อันนี้คือมันดูเป็นกึ่งกลางนะคะ เขาก็เลยเรียกกันว่ารถ trucky ถ้าแม่ค้าเข้าใจผิดหรืออะไรพิมพ์บอกกันมาได้นะคะ ดูงานด้านในกันบ้างค่ะ ตัวนี้ชุดอลูแน่นมาก แข็งแรงจริงๆ แล้วก็มอเตอร์ลูกเบ้อเร่อเลย brushless 120 แอมป์นี่คือออกตัวยกล้อแน่นอนค่ะ แล้วก็เฟืองเหล็กค่ะ แบตลิโพ 3 เซลล์ 5,000 แอมป์เล่นไปเลยค่ะ จุกๆ ใครสนใจตัวนี้นะคะ ทิ้งพิกัดไว้ให้หน้าโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมา test ให้ดูนิดนึงด้วยไปฟังกันค่ะ